ของไทยส่วนมากจะโตมาแง้น แต่ของอเมริกานี่หนักกว่าอีกนะครับ ย้อนกลับไปปี หนึ่งเก้าศูนย์หก ที่รัฐวิสคอนซิน เอ็ดเวิร์ด ทีโอดอร์กรีนได้ลืมตาดูโลกมาในครอบครัวที่ไม่ค่อยจะ work สักเท่าไหร่ฮะเขามีพี่ชายหนึ่งคนนะครับ กับพ่อที่ติดเหล้ามาก แถมผู้นำครอบครัวอย่างคุณแม่ ยังเป็นคนคลั่งศาสนาแบบสุดโต่งไม่ลืมหูลืมตาอีกนะฮะ หนักขนาดว่าพาครอบครัวย้ายหนีจากความศิวิไลซ์ไปอยู่ฟาร์มอันห่างไกลเพื่อหลีกหนีจากอบายมุขและผู้เป็นแม่ก็พร่ำสอนความเชื่อผิดๆกับลูกนะครับว่าผู้หญิงทุกคนนอกจากแม่เนี่ยเป็นหนทางนำไปสู่บาป และการโจ๊ะพึมๆเนี่ยคือความชั่วร้าย และยังห้ามลูกให้ไปคบค้าสมาคมกับเพื่อนที่ไหนอีกนะฮะถึงเอ็ดเวิร์ดจะอึดอัดนะครับแต่เขาก็เคารพและรักแม่ของเขามาก เวลาผ่านไปจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ฮะพ่อของเขาก็ได้จากไปและตามไปติดๆด้วยพี่ชายของเขาจากเหตุเพลิงไหม้ที่ฟาร์มครับจนเอ็ดเวิร์ดอายุ สามสิบเก้า ปี เขาก็ได้อยู่กับแม่ตามลำพังนะครับจนแม่ของเขาเริ่มป่วยครับและก็เสียชีวิตลงในที่สุดทิ้งไว้แต่เอ็ดเวิร์ดที่ไม่มี